สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด พลังประชารัฐไม่เอาด้วย สันติวิรัชค้านสวจ่อรื้อแก้ปม 8 ปีนายกรัฐมนตรี ซัดทำเพื่อคนคนเดียว 13 มกราคม 2566 นายวิรัช รัตนเศรษฐ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงกระแสข่าวคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชน วุฒิสภาเตรียมเสนอแก้รัฐธรรมนูญเรื่องอายุการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 8 ปีว่า ขอให้ผ่านการเลือกตั้งและได้เข้ามาเป็นสสก่อนจะปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญหากรัฐธรรมนูญยังไม่ได้แก้ไขก็ต้องปฏิบัติตามนั้น และผู้สื่อข่าวถามถึงจุดประสงค์ของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อขยายเวลาอยู่ต่อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือไม่นายวิรัชกล่าวว่าหากถามส่วนตัวไม่รู้จะแก้ไขเพื่ออะไรเพราะรัฐธรรมนูญกำหนดชัดว่าให้อยู่ 8 ปีต้องอยู่ครบ 8 ปี เมื่อถามว่า เป็นเพราะพรรคพลังประชารัฐไม่ได้เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีใช่หรือไม่จึงไม่เห็นด้วยนายวิรัชปฏิเสธตอบคำถามแต่ย้ำว่าจนถึงขณะนี้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐจะเป็นชื่อของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคเพียงคนเดียว ด้านนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐกล่าวว่าไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขในประเด็นดังกล่าวของสวเพราะจะเป็นการแก้ไขให้กับบุคคลเพียงคนเดียว ความคืบหน้าล่าสุดสววันชัยเชื่อประยุทธ์ยุบสภาหลังกฎหมายเลือกตั้งประกาศใช้ไม่เกิน2 สัปดาห์ 12 มกราคม 2566 นายวันชัยสอนสิริ สวให้สัมภาษณ์ถึงกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุหากมีความจำเป็นจะอยู่ให้ครบวาระในวันที่ 23 มีนาคมว่ากรณีดังกล่าวนั้นตนเชื่อว่าเป็นการตอบเชิงหลักการเท่านั้นเพราะหากพิจารณาในประเด็นความจำเป็นตนมองว่าอาจเป็นเรื่องของโรคระบาดรุนแรงภัยพิบัติรุนแรงหรือ มีเหตุการณ์ที่กระทบต่อความมั่นคงแต่ขณะนี้ยังมองไม่เห็นปัจจัยดังกล่าวว่าจะเกิดขึ้น หรือแม้ว่าจะมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นตนเชื่อว่า คนไทยทุกคนต้องลุกมาแก้ไขปัญหาร่วมกัน เมื่อถามว่าร่างกฎหมายที่ค้างอยู่ในสภาเป็นเหตุให้นายกไม่รีบยุบสภาใช่หรือไม่นายวันชัยกล่าวว่าร่างกฎหมายที่พิจารณาในสภาเชื่อว่าจะพิจารณาไม่ทันที่จะบังคับใช้เป็นกฎหมายได้และแต่ละฉบับไม่ใช่ร่างกฎหมายที่ไม่ออกแล้วจะมีผลกระทบเสียหายดังนั้นประเด็นร่างกฎหมายยังไม่มีอะไรที่จำเป็นยิ่งยวดเช่นกันผมมองว่าความจำเป็นอาจอยู่ที่รอการประกาศใช้กฎหมายลูกที่ใช้ในการเลือกตั้งทั้งกฎหมายเลือกตั้งและกฎหมายพรรคการเมืองดังนั้นหากร่างกฎหมายลูกประกาศใช้แล้วอาจจะเป็นเวลาที่นับถอยหลังการยุบสภาประมาณไม่เกิน2สัปดาห์นายวันชัยกล่าวความคืบหน้าล่าสุดรวมไทยสร้างชาติงานเข้าสมชัยจี้กกต.สอบงานอีเวนต์เปิดตัวแจกทรัพย์ผิดกฎหมายถึงยุบพรรค 12 มกราคม 2566 นายสมชัยศรีสุทธิยากรประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทยและอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.โพสต์ข้อความถึงการจัดงานเปิดตัวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเข้าเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติและภาพสมาชิกที่เข้าร่วมงานโดยระบุว่าธงชาติมนุษย์ผืนนี้ใช้คนกี่คนเสื้อกี่ตัวหมวกกี่ใบสีน้ำเงินขนาด30ที่คูณ50ที่ต้องใช้ 1,500 ชุดสีขาวขนาด12ที่ คูณ50ที่คูณ2แถบใช้ 1,200 ชุดสีแดงขนาด12ที่คูณ50ที่คูณ2แถบใช้ 1,200 ชุดรวมทั้งผืน 1,500 บวก 1,200 บวก 1,200 เท่ากับอย่างน้อย 3,900 ชุด ที่ซองเขียนว่าทรัพย์สินของพรรคใช้เฉพาะในงานประชุม แต่กลับให้คนใส่เอากลับบ้านได้ถือเป็นการแจกทรัพย์สินอันอาจคำนวณเป็นเงินเพื่อจูงใจในการเลือกตั้ง ผิดพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา 73 วงเล็บ 1 หรือไม่กรรมการบริหารพรรครู้เห็นเป็นใจก็ไปไกลถึงยุบพรรคตามมาตรา 158 วรรค 3 จะใช้มุกไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้แล้วคนละพรรคกันกกต.ก็อย่าใบ้เกินเพราะอาจจะเจอ 158-1 ความคืบหน้าล่าสุดร้องเลยบิ๊กตู่ไม่หวั่นสมชัยจี้กกต.สอบปมขนคนแจกของย้ำสัมพันธ์ประวิตรเมื่อเวลา 11:50 น.วันที่ 11 มกราคม 2566 ที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์ว่ายืนยันการเปิดตัวเข้าพรรครวมไทยสร้างชาติขนคนแจกของไม่ผิดไม่หวั่นแม้นายสมชัยศรีสุทธิยากรประธานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นโยบายพรรคเสรีรวมไทยและอดีตกกต.จะเรียกร้องให้กกต.ตรวจสอบ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่ายืนยันไม่มีปัญหา หลังต้องไปเป็นคู่แข่งเก้าอี้นายกกับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเพราะมีการพูดคุยกันตลอดอยู่แล้วแต่ความสัมพันธ์เป็นพี่น้อง มีมาอย่างยาวนานการเมืองคือเรื่องของการเมืองแต่ความสัมพันธ์ส่วนตัวไม่มีปัญหา เข้าใจกันดีสำหรับการลงพื้นที่ช่วยพรรครวมไทยสร้างชาติหาเสียงนั้น เป็นเรื่องทางพรรคและคณะกรรมการบริหารพรรคจะดำเนินการพิจารณาส่วนตัวยังทำหน้าที่เป็นนายกอยู่ก็ต้องทำหน้าที่และพิจารณาเมื่อถามว่ามั่นใจหรือไม่ว่าพรรครวมไทยสร้างชาติจะได้เก้าอี้สสพอที่จะเสนอเข้าชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าเรื่องนี้ประชาชนจะเป็นคนตัดสินใจ จะให้ตนนั้นประเมินไม่ได้ที่สำคัญทุกวันนี้สื่อมวลชนก็มีการประเมินและวิเคราะห์กันอยู่แล้วทั้งนี้ไม่ขอประเมินหลังเปิดตัวเข้าพรรครวมไทยสร้างชาติและไม่อยากพูดอะไรในเรื่องของการเมืองเพราะเบื่อคำถามจากสื่อมวลชนพลเอกประยุทธ์กล่าว พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าส่วนเรื่องของการยุบสภานั้นยังไม่ตอบแต่ยืนยันว่าจะไม่ทำให้คนที่คิดจะย้ายพรรคเดือดร้อน เมื่อถามถึงการเตรียมความพร้อมตอบญัตติอภิปรายทั่วไปตามมาตรา 152 ของพรรคร่วมฝ่ายค้านจะตอบคำถามตนเองหรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่า อย่ามามัดตนเช่นนี้สำหรับวันเวลาอภิปรายอยู่ที่วิปรัฐบาล เมื่อถามว่าจะตอบเองในทุกคำถามหรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าเป็นเรื่องของผมที่จะตัดสินใจแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเดิมๆ ส่วนจำเป็นต้องมีองครักษ์พิทักษ์หรือไม่นั้นมันไม่เกี่ยว ผมทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมส่วนใครจะพิทักษ์หรือไม่พิทักษ์ก็แล้วแต่ นายกกล่าวถึง GDP ของประเทศโตมากกว่า 3.8% ตามที่ตั้งเป้าไว้ในปี 2566 หรือไม่ว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์โดยเฉพาะเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ถือเป็นปัจจัยสำคัญความคืบหน้าล่าสุดเอาแล้วกกต.เทแผนงานสจล.เลือกตั้งหน้าสอไร้ระบบรายงานผลไม่เป็นทางการ 11 มกราคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อเร็วๆนี้ที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่เห็นชอบกรณีสำนักงานกกต.เสนอแผนงานการจัดทำโปรแกรมการรับสมัครเลือกตั้งสสแบบออนไลน์และการรายงานผลการเลือกตั้งสสอย่างไม่เป็นทางการตามที่ก่อนหน้านี้สำนักงานกกต.ได้ประสานงานและได้รับความร่วมมือจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจล.ในการสร้างระบบนานเกือบปีจนเสร็จ โดยมีรายงานว่าที่ประชุมกกต.ไม่เชื่อว่าระบบที่จัดทำขึ้นจะแก้ไขปัญหาต่างๆในอดีตที่ทำให้มีการรายงานผลการเลือกตั้ง มีความคลาดเคลื่อนได้อีกทั้งถ้ากกต.เห็นชอบให้สำนักงานดำเนินการตามที่ขอ หากเกิดปัญหาขึ้นจะกลายเป็นสิ่งที่มัดตัวกกต.เองเพราะเป็นระบบของสำนักงานเอง ขณะเดียวกันงบประมาณจัดทำ20 ล้านก็สูงเกินไป กกต.ระบุว่า คราวเลือกตั้งปี 2562 ที่สำนักงานกกต.ให้สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิตอลหรือองค์การมหาชนหรือสพร.ทำระบบรายงานผลเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการผ่านแอปพลิเคชันและ Rapid Report แต่พอเกิดปัญหาระบบรายงานผลล่ม มีการโจมตีระบบก็ไม่มีใครรับผิดชอบกลายเป็นปัญหาหนักมาตกที่กกต.แหล่งข่าวระบุ ก่อนหน้านี้กกต.ได้มอบนโยบายให้กับสำนักงานกกต.หารือกับทางสื่อมวลชนเพื่อขอความร่วมมือในการรายงานผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการเพราะในการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครสื่อดำเนินการเรื่องนี้ได้ดีแต่เมื่อสำนักงานหารือกับตัวแทนสื่อได้รับการแจ้งว่า หน่วยเลือกตั้งมีเกือบ 100,000 หน่วยทั่วประเทศสื่อมีกำลังคนไม่พอ ต่างจากเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่มี 6,000 หน่วยเลือกตั้งและการรายงานผลการเลือกตั้งของสื่อก็ใช้วิธีการสุ่มราว 2,000 หน่วยเลือกตั้งเท่านั้น ทางสำนักงานจึงประสานไปยังสพร.แต่ได้รับการแจ้งว่าไม่พร้อมเช่นกันจนติดต่อไปยังสจล.ซึ่งเข้ามาศึกษาปัญหา และอุปสรรคต่างๆของการรายงานผลการเลือกตั้งในครั้งก่อน และสร้างระบบการรายงานผลอย่างไม่เป็นทางการขึ้นใหม่ โดยการรายงานผลคะแนนเลือกตั้ง หน้าหน่วยการเลือกตั้งนั้น รวมอยู่ด้วยซึ่งงบประมาณในส่วนนี้10 ล้านบาททางสำนักงานเห็นว่าขณะนี้กฎหมายเลือกตั้งสสมีการแก้ไขรับสมัครแบบออนไลน์ได้จึงขอให้ทำระบบรับสมัครเลือกตั้งแบบออนไลน์ขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้สมัครและเตรียมไว้กรณีหากเกิดปัญหาการปิดล้อมสถานที่รับสมัครเช่นอดีต โดยส่วนนี้จะใช้งบประมาณอีก10 ล้านบาทแต่ที่สุดแล้วก็ไม่ได้รับความเห็นชอบจากกกต.อย่างไรก็ตามในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านๆมากกต.จะมีระบบรายงานผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการโดยในปี 2562 ร่วมมือกับสพร.จัดทำแอปพลิเคชันและ Rapid Report ส่วนในปี 2557 จ้างมหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นผู้ดำเนินการ ขณะที่ปี 2554 เป็นการร่วมมือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งนี้ หลังจากกกต.ไม่เห็นชอบแผนงานดังกล่าวของสจล.จึงยังไม่แน่ชัดว่าสำนักงานจะดำเนินการในเรื่องรายงานผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการอย่างไร ซึ่งเวลาที่เหลืออยู่ไม่มาก ชัดเจนว่าการที่สำนักงานกกต.จะประสานและได้รับความร่วมมือจากสถาบันการศึกษาหรือหน่วยงานใด คงเป็นไปได้ยาก ทำให้มีความเป็นไปได้สูง ที่การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นจะไม่มีระบบการรายงานผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการเช่นที่ผ่านมา